สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮอดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ เต้ยลาล่ะครับพี่น้อง โอ้ ติดตาม ติดปาก อุ้ย หมุนอีเล่ เอ้ย มานะกับชูใจไปกอดกันล้อมอ้อม คือต้องส่งสิไห้ อย่าว่าเว้ย
เสียงก็บ่แม่นว่าธรรมดา เสียงก็บ่ได้ว่าขี้ร้าย เสียงก็ดี
กำลังสิโด่งดังแล้วก็ได้มาอีกเนาะ
แต่ว่ามันยังเป็นกำลังใจคือเก่า
บ่เป็นหยังดอก ผมก็บ่จักดอกว่าเขาเจ้าเป็นหยัง แต่ว่าผมเบไปท่า
ถามหาตลอด ทำไมเจอหน้า
จักแล้ว
ฮะ
เป็นส่งสิ
เอาใจทุกอย่าง
ก็สิมาคือเก่านั่นล่ะ มื้อใดสถานการณ์ดีขึ้น แม่นบ่
แม่น
เขาเจ้าคืนอำนาจ โอ้ บ่แม่น บ่ได้เกี่ยวกันเด้เนาะ เนี่ย โอ้ย เป็นไห้ซะเนาะ
กลับมาดีแล้ว เพื่อนร่วมงานยินดีต้อนรับ
น้อยใจแม่นบ่
หายดีหายหยังก็ได้มาเนาะ
มันหลายเรื่องเลยเนาะ
ต้อนรับเก่า
เออ แต่ละก็ดีคือกันน่ะนะเพื่อน
เออ
เอาไว้
ครับพี่น้องครับ จะไห้ไหมล่ะ
โอ้ย ไห้ให้ยังเนี่ย
บ่ เห็นแล้วไห้อยากขึ้นพ่อตอนเป็นยามยามน้ำกัน
โอ้ย
หนาวหนาวแล้วมื้อนั้น
ลา
จะเขียนเอามื้อนั้นเนาะ
ช่วงหนูบ่ได้มานั่นแหม บ่ได้มา อันชุดหนูนี่แหม อันหนูบ่ได้มาชุดว่าสิเซาต่อซะเด้
เอาตัวยังไงล่ะอ้าย
ฮะ
แพงเลยจ้ะ
ฮะ
แพงเลย
แพง แพงอยู่ติ แพงเลยก็เซาตัวมักแหม
มันเป็นชุดนี้ชุดนี้
มักชุด
มักชุด อยากได้ไปใส่นะ
มันแม่นเอาผู้งามใส่ล่ะ เบิ่งงามติ เจ้าของใส่
หาหนูเด้พ่อ หาหนูใส่เด้
คือว่าล่ะ
สถานการณ์ตึงเครียดพี่น้อง บ่อยากให้สถานการณ์มันตึงเครียดไปกว่านี้ ครับ
ปีทั้งสองคน
อีกเดือนหนึ่งบ่ครับ อีกเดือน โอ้ ทั้งอันน้องมานะทั้งชูใจ อีกเดือนหนึ่งครบปีพอดี
ของคู่กันครับ
ครับผม
เพราะว่าเขาเรียนหนังสือกับมานะชูใจเนาะ มานี้มาปะ
ก็เกิดบ่ทันเว้ย <laughs> พี่ผู้เป็นเกิดทันคนยืนเรียงแถวไรใส่อยู่ วันนี้มานะชูใจ พี่น้องครับ เป็นธรรมดาแล้วครับผม เมื่อถึงเวลากะคือว่านั่นแหละครับ มีพบมีพราก มีจากกันเป็นเรื่องปกติ ก็ได้โคจรกลับขึ้นมาพบกัน มาพ้อกันอีกคือเก่า โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศ ไห้จนได้บ่เนี่ย โอ้ย
เอาอยู่อีกสองมื้ออยู่
เออ
เก็บไว้ให้มื้อสุดท้ายได้บ่แน่น
เฮ้ย มื้ออื่นก็สิไห้อีกดิบัดนี้
คิดฮอดเนาะ บ่ได้พ้อกัน
เพราะว่ามื้อนี้เจ้าก็ต้องรับแขก
ตอนแรกนี่ ตอนแรกว่าจะมาเอาของซื่อๆ ก็ได้มาเอา มาขึ้นนำ มาลานำ มาหาเพื่อนๆ มาลาเพื่อนๆ ตั้งอยู่ตั้ง 3 มื้อกัน ก็บ่ได้ไปเลยเนาะ ว่างก็สิได้กลับมาเก่าตัว
นี่บ่ได้ดิ เขาไปหนองคายดิ บ่ได้ไปเลย เฮ้ย
เออ พ่อเจ้าแก้สถานการณ์ดีเว้ย เฮ็ดให้สถานการณ์บ่ตึงเครียด จังซี่นะแม่เนาะ
บอกเขาจะไปเลยดิ
ดีดีดี เอาอันนี้จะแม่นแก้สถานการณ์ดีเนาะ เอา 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 เก็บของ เก็บของ
จะคุยกันอีก สู้ๆ
หมายถึงหยัง โอ้ หมาน นี่ตกใจเบิ่งหั่น
แม่ก็เปื่อยนี่
ย่างมาจะได้จะมาคือหมาแต่พะนะว่า ตกใจเบิดไหม
อุ้ย ฟางสั้นน่ะ
ว่าจังซั่นเหรอ ผมได้ยินคักได้ยินแน่ เต็มสองหูผม
เขาเฒ่าแล้วนี่ลูก
จะได้จะมาคือหมาแต่
ถ่ายอะไรแม่นบ่
โอ้ย มันเป็นเจ้าเฮ็ดน้องหนูเฮียบ่เนาะ
ถ่ายในคลิปแหม มันบ่ได้ถ่ายคลิป
เอา
มันจะเฮ็ดน้องหนูเฮียถึงจะเป็นมา
มานะชูใจครับ ก็เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ ถึงจะบ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่จุดนี้แล้ว เดี๋ยวก็ได้มาร่วมกันอีกนะครับ มาบรรจบพบเจอกันอีก อีก 1 เดือนครบ 1 ปีพะนะว่า โอ้ย อีก 1 ปีครบ 1 เดือน โอ้ย ได้ปะ อีก 1 เดือนครบ 1 ปี โอ้ย เว้าตีลังกากลับไปกลับมาอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ย ลูกพี่มีความรู้สึกจังได ผมถามเลย เดี๋ยวก่อนครับ โอ้ย อย่าไป เออ เอา เปิดโอกาสให้อยู่ ให้เราเปลี่ยนเสื้อก่อนพี่น้อง มันสิบ่เป็นหยัง มันสิเห็นอวัยวะเรา เห็นไหมครับ คือว่าผมอยากถามลูกพี่ว่า มีความรู้สึกไงกับเรื่องนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้ตั้งตัว
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าเวทีวางหันนี่ ผมเห็นซ้อมอยู่ โอ้ โอ้ กี่เพ้าสองคนนะ ชุดกี่เพ้า ชุดจีนน่ะนะ ชุดจีนน่ะ
อามวยนะครับ
เออ อามวยสองคนน่ะนะ
FC ข้างประเทศจีน
โอ้ ที่พันตัวเนาะ
พี่หนาว่าจางนะครับ เตะแล้วบอกสองคนสองครับผม แล้วจางนะครับ
โอ้
ที่แรกว่า
จุนหาดีดีเนาะ ผมบ่ว่าซาดอกผม ถือว่าผ่านเนาะพี่เนาะ เอาโอเค ที่ว่านัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม
นั่นนัดใครวะ
มาจังแล้ว
มวยน่ะ
ครับผม ไปห้องพี่ ผมขออนุญาตเก็บของนะพี่นะ ไปดอกพูดแล้วล่ะ
ถ้าบ่อนุญาตกติกายืนอยู่นี่อยู่บ่
บ่แล้วเนาะ ไปที่โน่นแล้วเนาะ โอ้ พี่น้องครับ นี่ อาสมพระฤาษีนะครับผม อยู่นี่นะครับ โอ้ ไปเฮาไปเก็บของสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ตามขยมซ้ำน้องฟิล์มมา อีกบ่กี่มื้อ ที่แรกว่าสิมาตะวันที่ ตั้งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละครับ ไปเอามาบ่ทันได้มั่นใจ ถ้าแม่ ถ้าเอาให้โอกาสนะครับ ซ้ำซ่าบ่ทันได้มา อันมาแล้วมันคือเดินหน้าอย่างเดียวเด้ สิมาคาหั้นคานี่บ่ได้เด้ คันมาแล้ว อันนี้ซ้ำบ่ทันได้มากะ เอา เปิดโอกาสให้อย่างเต็มที่ ให้เตรียมตัวเต็มที่ เตรียมตัวเตรียมใจ ที่สิมาบุกมาลุยนะครับเนาะ มาออดิชั่นสาวน้อยลำเพลินโชว์ กลับมาเบิ่งงานพร้อม ถ้าเทื่อบอสเพิ่นให้ขึ้นร้องเพลงอันนั้นอันนี้กับหมู่กับพวกกับอ้ายกับชาย กะสิได้เตรียมพร้อมเตรียมตัวให้เต็มที่ นั่นแหละครับผม ตามนั้นสำหรับน้องฟิล์มณัฐพลนะครับเนาะ อ๋อ พี่น้องเฮา เดี๋ยวดีทวีศักดิ์ขออนุญาตเก็บของจักคราวเด้อ เอาพี่น้องเบิ่งฮอดเก็บของไปนำพร้อม อึ๊บ ครับ อ้าว ลืมขอบคุณกำลังใจเพิ่นตัวเอา อึ๊บ เนี่ย ขอบคุณกำลังใจออนไลน์ และก็กำลังใจหน้าเวทีนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ อันนี้พี่ฮักฮอดดี้นะครับ พี่ฮักฮอดดี้ อั่งเปา อั่งเปาเพิ่นว่า อันนี้แม่ฮักอุดรนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณอีกก็มันคมโพด คุณแม่ใจดีนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ถัดกันมาเนี่ยก็เป็นกำลังใจจาก YouTube ครับ พี่น้องผู้ใดที่เบิ่ง YouTube ฮอดคลิปมื้อเช้าเนาะ คลิปมื้อเช้า เช้าก็สิเห็นเพิ่นคอมเมนต์บอกนะครับเนาะ นี่นะครับ คนนี้ล่ะ กำลังใจจาก YouTube นะครับ มันบ่ต้องเขียนชื่อ เราก็เลยเขียนกำลังใจจาก YouTube ให้เพิ่นนะครับผม ขอบคุณมากๆ เลย พี่นันออสเตรียนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่สาวที่น่ารักอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง ตอนนี้พี่ฮักฮอดดี้เนาะ กำลังใจนะครับ FC น้องตันอรรถพลนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับกำลังใจที่ส่งให้ฮอดดี้สำหรับมื้อนี้นะครับผม เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันอยู่หนองคายนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปส่ำนี้ก็แล้วกัน พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมครับ